อีสานเช้านี้กลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อค่ะ สิพาพี่น้องไปติดตามเรื่องของการสกัดกั้นการกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ของโซนภาคอีสานเฮาแน่ค่ะ โดยชุดปฏิบัติการ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวนนะคะ เพิ่นได้ทลายเครือข่ายยาเสพติดที่อำเภอน้ำเกลี้ยงนะคะ ได้ยาบ้ากว่า หนึ่งแสน เม็ด และก็พร้อมยึดทรัพย์กว่า สองล้านบาทค่ะ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นายนพพงษ์พลาดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยพลตำรวจตรีพิษณุวัตถุ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษผู้แทนกอรมนจังหวัดฝ่ายทหาร ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัด เพิ่นได้ร่วมกันนะคะแถลงผลงานชุดปฏิบัติการ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวน และยุทธการพิฆาตทรชนคนขายยาอีสานใต้ภูธรภาคสามค่ะจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่ของอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษได้ผู้ต้องหาจำนวนห้าคนค่ะ และก็ของกลางยาบ้าอีก หนึ่งแสนสองหมื่น เม็ด ยึดทรัพย์สินไว้ตรวจสอบเป็นรถยนต์อีก
โอ้โฮ
สามคันค่ะมูลค่า
อืม
สองล้านสี่แสน บาทค่ะ โดยติดตามจับกุมระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เพิ่นก็ว่านับเป็นการทลายเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญอีกหนึ่งเครือข่ายในพื้นที่ของอำเภอน้ำเกลี้ยงเลยนะคะพี่โอ
ครับ
ที่มีการเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายเชื่อมต่อไปยังพื้นที่อำเภอกันทรารม อำเภอพยุ อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษและก็ข้ามเขตถึงอำเภอคำเขื่อนแก้ว
ครับ
จังหวัดยโสธรค่ะ
ในขณะที่การระดมกวาดล้างอาชญากรรมนะครับ เพิ่นจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
สามารถจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดได้ถึง สามร้อย กับอีก สิบหก รายเลยได้แต่ง
ค่ะ
อ่า แล้วก็พบผู้ต้องหานะครับอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด ราย พ้อของกลางยาบ้าหลายแห่งครับ
ค่ะ
สามแสนสามหมื่นเก้าร้อย กับอีก เก้าสิบหก เม็ดกันเลยนะฮะ และก็ยึดทรัพย์นะครับของนักค้ายาเสพติดในเทื่อนี้รวมมูลค่ากว่า สี่ล้านหนึ่งแสนกับอีก หกหมื่น บาท ในความผิดเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนนะครับจำนวน เจ็ดสิบสอง ราย และก็ของกลางอาวุธปืนร่วมกว่า เจ็ดสิบสอง กระบอกนั่นเองนะครับ
ค่ะ ใน ในเทื่อนี้นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นยังได้บอกว่านอกจากปัญหายาเสพติดแล้วในหมู่วัยรุ่นนี่ยังนิยมพกอาวุธปืนอีกเด้ค่ะ
อืม
ส่งผลเฮ็ดให้เกิดการทำร้ายหรือว่ายิงกันจนเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะในห่วงเทศกาลปีใหม่ซีเผาไทยและงานกาชาดนี่จึงต้องมีการตั้งจุดสกัดตรวจอย่างเข้มข้นค่ะ เพื่อเฮ็ดหยังเพื่อสิป้องกันการลักลอบพกพานำอาวุธเข้าไปในงาน เพื่อสิก่อเหตุ
ครับ
อ่า เหตุทำร้ายกันจนเสียชีวิตขึ้นได้ค่ะ
อืม
ก็คือวัยรุ่นเนี่ยยังมักพกอาวุธปืนเนาะพี่โอไปไสก็สิอันตรายเด้เนี่ยปืน
นี่ฮะ อาวุธปืนแบบนี้ เพราะว่าบ่ว่าสิเป็นปืนประดิษฐ์มือก็ตามแต่ หรือว่าปืนที่ผิดกฎหมายก็ตามแต่นะครับ
ค่ะ
ซุมื้อนี้เพิ่นบอกว่าวัยรุ่นนี่มักพก และตอนนี้จังหวัดศรีสะเกษต้องยอมรับนะครับว่าเพิ่นมีงานซีเผาไทย งานกาชาดประจำจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
วัยรุ่นต่างอำเภอของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มักพกอาวุธปืนเข้าไปในงานนำ
อ่าเขาไปในงานถ้าว่าบ่เข้าหูกันนี่ก็พร้อมแล้วพร้อมสิทำร้ายกันเลย
แม่น แม่นฮะ ก็มีความเสี่ยงเนาะต่อการที่สิเกิดเหตุร้ายนะครับ
ค่ะ
ท้ายที่สุดก็คือเสียชีวิต อืม กันหลากหลายคนนะครับ ก็ต้องเจอแบบนี้นะฮะ